มาเบิ่งปลูกฟิโลกามกุ้งด่าง โอ้กามกุ้งปลาด่าง ลาย ตัวด่างเนาะตัวธรรมดาแต่ว่ามันมีดีตรงที่ว่า ตัวนี้มันจะเป็นเอกลักษณ์ของมันเนาะ มันเป็นขน เนี่ยกามกุ้งขน แต่ว่าบ่ด่างนี่หัก อันนี้เราก็สิซับไว้ประมาณยี่สิบมื้อ เราจะเอาสเปกน้ำมันออก มันหลายนะเราเหลือไว้จักหน่อย ก็ติดหาก อืม จิ้มลงก่อน เนาะวันนี้เราก็สิมาเบิ่งการผ่า หัวบอน ก็สิผ่าประมาณนี้
ให้เลือกเอานะครับ ตรงไหนที่มีตา
อืม เรียกเอาหม้องใดที่มีตา อาจารย์เพิ่นว่า
มีตาหลายเกี่ยวผ้าหลาย
อืม เนี่ยเล็กๆน้อยๆจั่งซี้ก็มีตาเนาะ เลยผ่าเอา มีตา สิมีหน่อขึ้นมา อืม
อืมตาทั้งนั้นเลย นี่คือตา
อืม
ตา อืมตาทั้งนั้น
นี่ผ่า
ต้องตัดต้องตัดให้ถูกตา
อืม ยังจะได้ผลเนาะ
ตัดบ่ถูกตาก็บ่เกิด
อืม
กลายไปตัดโดนตาก็บ่ขึ้น หาสิ่ง หัวนี่มันแม่นด้านแล้วบ่
มัน บ่ได้ดอกข้างเออนั่น
ได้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 
มองขาวๆ
เฉือนเอาตรงที่มีตา
เนี่ยหัวหนึ่งใกล้สิได้หลายต้นเนาะ อันนี้ผ่าหัวบอนสีเนาะ บ่แม่นซอยจุเนาะ อืม ผ่าหัวบอนสีเฮ็ดตาม
พาขึ้นอยู่กับ จะชอบเล็กชอบใหญ่
อืม ขอแต่มีตาเนาะ
อ่าก็จะมีตา คิดว่าตาเลยคิดว่ามันขึ้นนะ
อืม
ต้องพิจารณามึงให้ดี
อืม ตามันก็สิประมาณนี้เนาะ
ต้องมึงให้เป็น สังเกตมึง
อ่ะแล้วก็สิมาเตรียมดินปลูกหัวบอนสีกันเนาะ นี่เอาบ่มีเพื่อไรก็หมดก็เลยต้องใส่สูตรหาวัสดุตัวซอยเนาะก็ไปเอาใบไม้บนเขามาผสมใส่กับมูลไลแล้วก็ชีทมอสเนาะก็สิประมาณนี้ไอ้ดินโป่งๆนี่ก็ว่าสิเอาไปผสมกันเนาะบ่บ่มีเพอไหลเลยมาหาลักเพอไหลอยู่อีกเตียงหนึ่งโอ้มันโจรเด้บ่มีเจ้าของเนาะเนี่ยก็สิมาเตรียมถาดถาดแล้วก็สิเอาถุงมาติกห้องแบบนี้เนาะบ่ให้ดินออกดินหยังเราก็สิมาปลูกให้มันเป็นแบบนี้เนาะมื้อเช้าลองเฮ็ดเบิ่งเราก็สิเฮ็ดเป็นแบบนี้แหละเอาหัวลงเป็นหัวเลยเนาะเวลาใหญ่มามันก็สิเป็นหัวใหญ่ต้นใหญ่เลยเนาะหรือว่าจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเนาะถ้ารับเบิ่งรับชมกันเนาะหลายเนาะเฒ่าแก่ก็ให้ปลูกเบิดเนาะเดี๋ยวมีหลายตัวมียี่สิบสามสีเนาะมียี่สิบสามตัวให้เลือกสรรเนาะร้านเราได้เปิดจำหน่ายแล้วเป็นหัวขายเป็นหัวหัวหนึ่งก็คันขายราคาเต็มมันก็สองหมื่นห้าพันวอนเนาะแต่ว่าร้านเราลดสามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยวอนเนาะเป็นเงินไทยก็สิประมาณห้าร้อยยี่สิบบาทสามสิบบาทเนาะต่อหัวเนาะหัวใหญ่ๆแบบนี้ล่ะเนี่ยเดี๋ยวแกก็ให้ปลูกเป็นหัวเลยเราบ่ได้ผ่าดอกเพราะว่าถ้าผ่ามันบ่มีหม้องไว้ถ้าปลูกเป็นหัวก็บ่มีหม้องไว้อยู่เต็มหมดละพุ่นเนาะเราสิเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดวิธีใดเดี๋ยวมารับชมกัน วิธีถมดินเนาะ ทางสวนเราก็มีเครื่องทุ่นแรงเนาะ มันปลูกหลายสิมาคาแต่เอาคนๆก็โอ้ย มุนปุ้ยแหล้วพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยังดอกถมแต่ดิน ดินนี่เราต้องเน้นแบบใดนี่พี่หนุ่ม
เน้น peat moss มีใบก้ามปูก็ดีนะครับผมแล้วก็เพอร์ไลท์แค่นี้แหละ
อืมสิตามนี้เนาะ
นะครับ การ วางหัวนะครับวางหัวปลูกหัววางหัวเนาะ ก็จะใช้ดิน peat moss เป็นหลักนะครับ
อืม
แล้ว ก็เลย น้องแฟรงค์ ก็เลยขึ้นไปเอา
<laughs>
ใบไม้แห้งที่มันที่มันหมักมาหลายๆปีนะครับ
ใบไม้แห้งนะ
เพื่อที่จะเอามาแล้วเพื่อที่จะให้มัน ดินเรามีคุณภาพมากกว่าเดิมเนาะก็คือดินโปร่งนะครับผม เอ่อก็จะทำให้โปร่งร่วนซุยนะครับผมก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีเพอร์ไลท์นะครับปุยมูลไลท์ peat moss ประมาณนี้ตามอัตราส่วนเรากะคำนวณเอง
อืม
ก็สามารถ
วิธีปลูกเราก็สิเฮ็ดประมาณนี้เนาะ
ตาให้ตาขึ้นนะครับ
เราสิเอาหันตาขึ้น
เราไม่มีพื้นที่นะเราปลูกงั้นที่จริงเนี่ยต้องผ่าหัวผ่าตานะครับผมแต่พื้นที่เราไม่มีนะครับเราจำพื้นที่จำกัดถ้าหน่ออะไรขึ้นค่อยแยกไปเปลี่ยนใส่กระถางนะครับผมเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนอ่าดินปลูกใหม่
เนาะ
อืมประมาณนี้ เดี๋ยวให้รอให้งอกไปอบไว้ก่อนนะครับไปอบในร่มลำไร นะครับ ฉีดยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างดี
ตา นั้น
เดี๋ยว พอทำเสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆสักหน่อยก็พอแล้วไม่ต้องให้แฉะมากเดี๋ยวหัวเขาจะเน่า ประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะ สิรดหลังจากนี้ก็สิรดน้ำให้ชุ่มๆหน่อยหนึ่ง
มา มาดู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 กันรดน้ำยังไง
ไป
จำชื่อไว้นะน้องแบงค์
เนาะโอเคเนาะเปเปอร์มินต์เนาะ
อืม
นี่รดน้ำ
น้ำทำไมไม่ไหล
อ่า ว่าลูกค้าปิดบ่ เฮ้ยมันปิดก๊อกคุณ นี่ ก็สิประมาณนี้เนาะ
ไม่ต้องให้แฉะมาก
อืม เอาให้ชุ่มก็พอเนาะ
อืม
ไม่ต้องแฉะเพราะว่ามัน
ให้ชุ่มกับเนื้อพิษมด
อืม
เดี๋ยวเขาก็น้ำซึมซับพอดี รอแป๊บนึงอ่า
นี่ ประมาณนี้ หลังจากนี้เขาก็สิเอาไป อบเนาะ เข้าห้องอบที่ร่ม อากาศอบอ้าวเนาะ เขาจะเจริญเติบโตดี แทงหนอไว้หลังจาก แทงหนอแล้ว เราก็สิมาแยกออกเนาะไปปลูกเปลี่ยนดินใหม่ปลูกเนี่ยเบิ่งตาวิธีปลูก ให้หงายตาขึ้นเนาะมันตากูดูกีจี อืมก็สิประมาณนี้เนาะ <coughs> คลิปนี้ นี่เนาะ เอา ก็เสียวเข้าห้องอบเนาะ อบ เขาเข้าห้องอบเพื่อให้เขาออกหน่อ เติบโตไว เนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะทางสวนเราแล้วก็สิใช้ดิน โรยหน้าบางๆจักหน่อย หลังจากที่รดน้ำแล้วเนาะ ประมาณนี้ ขอฝากเนื้อฝากตัวเนาะครับพร้อมรับฟังเสมอ เพื่อถ้าบ่ดีก็สิได้ปรับปรุง ถ้าดีก็สิเฮ็ดให้ดีกว่านี้เนาะ เป็นกำลังใจเนาะ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ